นมัสการครับ ค่ะ เป็นการกล่าวเปิดที่เหมาะสมกับบริบทสังคมไทยที่หลากหลาย อาจใช้คำว่า สวัสดีครับ ค่ะแทนได้ ในช่วงบ่ายที่ร้อนระอุ หญิงสาวคนหนึ่งถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจผู้ฉาวโฉเรียกให้หยุด การกล่าวหาที่ไม่มีมูล การกระทำที่หยาบคาย และศักดิ์ศรีที่ถูกเหยียบย่ำ ล้วนประจวบเหมาะในเสี้ยววินาทีที่คาดไม่ถึง แต่ใครจะรู้ว่าหญิงสาวคนนี้ไม่ใช่คนธรรมดา นี่คือเรื่องเล่าก่อนนิทรา บ่ายวันนั้น ท้องฟ้าไม่มีแม้แต่เงาของเมฆ ดวงอาทิตย์สาดแสงแรงกล้าอยู่เหนือจังหวัดเล็กๆแห่งหนึ่งที่กำลังวุ่นวายอยู่กับกิจวัตรประจำวัน แสงแดดตกกระทบพื้นยางมะตอยสีดำอย่างเฉียบคม สะท้อนความร้อนที่ราวกับจะเผาไหม้เท้าและผิวหนังของทุกคนที่อยู่ภายนอก โดยไม่มีสิ่งกำบัง ลมพัดผ่านไปเพียงแวบเดียว ราวกับไม่ต้องการรบกวนความเงียบสงบที่ร้อนอบอ้าว เมืองแห่งนี้คืออำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรี เป็นพื้นที่เล็กๆเรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยความวุ่นวายในช่วงกลางวัน อากาศร้อนราวกับเตาอบเปิด ทำให้ทุกคนที่สัญจรไปมา ต้องลดฝีเท้าและปาดเหงื่อจากใบหน้า บริเวณถนนที่ผ่ากลางใจ ตลาดสดเทศบาลบางบัวทอง เสียงแตรมอเตอร์ไซค์ดังระงมสลับกับเสียงตะโกนของพ่อค้าแม่ขาย บรรดาแม่ค้าผักตะโกนเสนอสินค้าของตน บ้างก็ใช้โบชัวเก่าๆ หรือกล่องกระดาษพัดใบหน้า บรรยากาศจอแจ แต่ไม่มีใครต้านทานความร้อนแรงของดวงอาทิตย์ยามบ่ายได้ ผิวของผู้คนเริ่มแดงก่ำ เสื้อเชิ้ตบางๆเปียกชื้นที่ด้านหลังและหน้าอก ไม่น้อยที่เลือกหลบแดดใต้ร่มเงาไม้หรือกัน สาดร้านค้า พยายามยืดเวลาการเดินทางออกไปสักเล็กน้อยเพื่อไม่ให้ล้มพับเพราะความร้อน ท่ามกลางการสัญจรของรถสองล้อและสี่ล้อ หญิงสาวคนหนึ่งขับมอเตอร์ไซค์มาอย่างช้า เธอไม่โดดเด่น สวมชุดธรรมดา หมวกกันน็อกมาตรฐาน และหน้ากากผ้าบางๆ ที่ป้องกันใบหน้าจากฝุ่นและแสงแดดได้เพียงครึ่งเดียว แต่มีบางสิ่งในวิธีการขับขี่ของเธอ สงบ มีสติ และไม่เร่งรีบ เธอรู้ดีว่าต้องไปที่ไหน และควรจะถึงเมื่อไหร่ ราวกับไม่สนใจว่าวันนั้นจะร้อนเพียงใด ทุกอย่างก้าวอยู่ภายใต้การควบคุมอย่างสมบูรณ์ เธอคือน้ำเพชร แต่ยังไม่มีใครรู้ว่าเธอเป็นใครกันแน่ ไม่มีใครสงสัยว่าภายใต้ร่างกายที่บอบบางนั้นซ่อนพลังที่คนธรรมดาทั่วไปไม่ค่อยมี วันนั้นเธอดูเหมือนหญิงสาวธรรมดาที่กำลังขับรถผ่านถนนตลาด แต่ในความเงียบสงบ น้ำเพชรกำลังสังเกต ดวงตาของเธอคมกริบ แม้จะซ่อนอยู่ใต้กระจกหมวกกันน็อก หูของเธอได้ยินเสียงที่คนอื่นไม่ทันสังเกต และเมื่อท้องฟ้ากำลังลุกเป็นไฟ น้ำเพชรรู้ว่าบางสิ่งกำลังจะเกิดขึ้นในวันนี้ เพราะสำหรับคนอย่างเธอ ความร้อนของดวงอาทิตย์ไม่ใช่เพียงสัญญาณทั่วไป แต่เป็นสัญญาณว่าไฟบางอย่างกำลังจะปะทุ ไฟแห่งความยุติธรรม การเผชิญหน้า ที่ปลายถนน ขณะที่น้ำเพชรกำลังจะผ่านสี่แยกเล็กๆ ที่มุ่งหน้าสู่ตลาด เธอเห็นร่างหนึ่งยืนอยู่ใต้เสาป้ายจราจร เขาสวมเครื่องแบบสีกากีที่ซีดจางไปตามกาลเวลา แต่เสื้อกั๊กสะท้อนแสงสีเขียวนีออนที่สวมทับยังคงเด่นชัดภายใต้แสงแดดจ๋า หมวกขาวที่มีตราสัญลักษณ์ตำรวจไทยวางอยู่บนศีรษะเอียงเล็กน้อย อาจเป็นเพราะความเร่งรีบหรือเพราะนิสัยแย่ๆ ที่เขาไม่ใส่ใจอีกต่อไป ร่างกายของเขาอ้วนท้วน ใบหน้าขมวดมุ่น ไม่ใช่เพราะแสงแดด แต่เพราะความไม่ชอบมาพากลที่กลายเป็นนิสัยไปแล้ว เขาคือจ่าสมชาย เป็นเพียงเจ้าหน้าที่ที่ไม่ซื่อสัตย์ ไม่ใช่ตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่อันทรงเกียรติ แต่เป็นยามเฝ้าถนนที่ใช้เครื่องแบบเพื่อผลประโยชน์ของตนเอง โดยไม่มีสัญญาณที่เป็นทางการ เขาเดินออกไปกลางถนน และยกมือขวาขึ้น ส่งสัญญาณให้หยุด การเคลื่อนไหวของเขาไม่รวดเร็ว แต่หนักแน่น พอที่จะทำให้รถชะลอตัว และน้ำเพชรก็เหมือนพลเมืองที่เคารพกฎหมายคนอื่นๆ ดึงเบรกและจอดมอเตอร์ไซค์ห่างจากเขาไม่กี่เมตร เธอหันศีรษะเล็กน้อยเพื่อตรวจสอบว่าไม่มีความผิดพลาดใดๆ ในท่าทางหรือตำแหน่งของเธอ แต่จากสายตาของเจ้าหน้าที่ตำรวจ เห็นได้ชัดว่านี่ไม่ใช่การตรวจสอบตามปกติ นี่ไม่ใช่เรื่องจราจร นี่คือเรื่องของอำนาจที่กำลังมองหาเหยื่อ ไม่มีรอยยิ้ม ไม่มีคำทักทาย มีเพียงสายตาที่กดดัน และคำถามที่พุ่งตรงออกมา น้อง รู้ตัวไหมว่าเมื่อกี้ฝ่าฝืนกฎหมาย เขาไม่ได้ระบุว่าฝ่าฝืนอะไร ไม่ได้ให้เหตุผลที่สมเหตุสมผล น้ำเสียงของเขาเหมือนคำตัดสินที่ถูกประกาศแล้ว ไม่ใช่การพูดคุยระหว่างผู้รักษากฎหมายกับพลเมือง น้ำเพชรมองเขาครู่หนึ่ง พอที่จะอ่านสถานการณ์ออก พอที่จะรู้ว่าคนที่ยืนอยู่ตรงหน้าไม่ใช่แค่เจ้าหน้าที่ แต่เป็นคนที่คุ้นเคยกับการข่มขู่ พ่อค้าแม่ค้า และคนขับรถรับจ้างบางส่วนเริ่มสังเกตจากระยะไกล พวกเขารู้จักจ่าสมชาย เขาไม่ใช่คนแรกที่สร้างความวุ่นวายในช่วงบ่ายร้อนๆ เช่นนี้ พวกเขาเงียบ ไม่กล้าเข้าไปยุ่งเกี่ยว พวกเขาเคยเห็นผู้คนถูกรีดไถมามากเกินไป ด้วยข้ออ้างว่าฝ่าฝืนป้ายที่มองไม่เห็น แต่ครั้งนี้แตกต่างออกไป คนที่ถูกหยุดไม่ใช่คนธรรมดา คนที่หยุดอยู่กลางถนนบ่ายวันนั้น ไม่ใช่หญิงสาวที่อ่อนแอซึ่งจะยอมจำนนต่อเสียงตะคอก น้ำเพชรเพียงแต่เงียบและรอ เพราะเธอรู้ว่าในความเงียบนั้น เธอได้ซ่อนบางสิ่งที่คนจำนวนมากไม่มี การควบคุมสถานการณ์ ข้อกล่าวหาและความเย่อหยิ่ง โดยไม่รอคำทักทายหรือคำอธิบาย น้ำเสียงที่หนักแน่นนั้นก็พูดแทรกบรรยากาศขึ้นมาทันที เธอรู้ไหมว่าเมื่อกี้เธอมอเตอร์ไซค์ฝ่าสัญญาณไฟแดง เขากล่าวพร้อมชี้ไปยังทิศทางที่ไม่ชัดเจน ไปยังถนนที่น้ำเพชรเพิ่งผ่านมา โดยไม่มีป้ายห้าม ไม่มีหลักฐาน ไม่มีวิดีโอ ไม่มีพยาน มีเพียงข้อกล่าวหาที่ถูกโยนออกมาตามอำเภอใจ เหมือนตาข่ายที่ถูกเหวี่ยงลงในทะเลตื้นๆ โดยหวังว่าจะมีปลาที่ประมาทหลงเข้ามาให้จับไปรีดไถ แต่ครั้งนี้ตาข่ายนั้นกลับไปโดนก้อนหิน น้ำเพชรยังคงเงียบ เธอมองชายคนนั้นไม่ได้มองด้วยความกลัว แต่ด้วยสายตาที่สังเกตการ เธอรู้รูปแบบนี้ดี ข้อกล่าวหาที่คลุมเครือ ตามด้วยการข่มขู่ และสุดท้ายคือการเรียกเงินเพื่อเคลียร์ เธอเคยอ่านเรื่องนี้ในรายงาน เธอเคยได้รับการฝึกฝนให้รู้จักเจ้าหน้าที่แบบนี้ ผู้ที่ยืนหยัดด้วยร่างกายที่ใหญ่โตแต่จิตใจเล็กน้อย สวมเครื่องแบบของรัฐแต่ลืมคำสาบานของตน และวันนี้เธอต้องเผชิญหน้าโดยตรงกับรูปลักษณ์ที่แท้จริงของระบบที่กำลังถูกทำลายโดยคนภายในของมันเอง จากคะ ดิฉันไม่ได้ฝ่าไฟแดง ไฟยังเป็นสีเขียวตอนที่ดิฉันผ่านไป น้ำเพชรกล่าวอย่างแผ่วเบาแต่ชัดเจน เธอหยิบ ป้ายวงกลม และใบขับขี่ ออกมาด้วยมือที่นิ่งสนิท แล้วเสริมว่า เอกสารครบถ้วนค่ะ ดิฉันใส่หมวกกันน็อกด้วย มีการละเมิดอื่น ๆ ที่ดิฉันทำอีกไหมคะ คำพูดของเธอเต็มไปด้วยตะละกะ แต่ไม่ได้ทำให้ชายคนนั้นถอยหนี ตรงกันข้าม เหมือนน้ำมันที่ราดลงบนกองไฟ เขายิ่งเกรี้ยวกราด อย่ามาสอนกฎหมายผมนะน้อง คิดว่าผมเพิ่งทำงานวันสองวันหรือไง เสียงของเขาดังขึ้น ไม่ได้ตั้งใจให้แค่ให้เธอได้ยินเท่านั้น แต่เพื่อให้คนรอบข้างได้ยินและยืนยันอำนาจปลอมๆของเขา รอบๆตัวพวกเขา คนบางส่วนเริ่มชะลอฝีเท้า แม่ค้าผักที่กำลังจัดแผงขายของก็มองลอดผ่านกองผัก พนักงานส่งอาหารที่กำลังพักอยู่ใต้ต้นไม้เงยหน้าขึ้น พวกเขารู้จักน้ำเสียงนั้น น้ำเสียงของเจ้าหน้าที่ที่ไม่ซื่อสัตย์ที่มักจะกดดันคนเล็กคนน้อยให้ยอมจำนนโดยไม่ต้องพูดมาก แต่สิ่งที่พวกเขาไม่รู้คือ วันนี้ไม่ใช่คนเล็กคนน้อยที่ถูกกดดัน ไม่ใช่พลเมืองทั่วไป ที่ถูกทำให้เงียบได้ง่ายๆ เธอคุยกับคนที่รู้วิธีการอ่านเกม และน้ำเพชรเริ่มนับถอยหลัง เพราะเธอรู้ว่าหากไฟแห่งความไม่ยุติธรรม ถูกบังคับให้ลุกโชน จะมี บาที่พร้อมตอบโต้ หมายถึง หน่วยสืบราชการลับ หรือ หน่วยปฏิบัติการพิเศษที่พร้อมตอบโต้ จุดเปลี่ยน น้ำเพชรสูดหายใจลึกๆหนึ่งครั้ง การสูดหายใจยาวๆนี้สำหรับคนทั่วไปอาจดูเหมือนการยอมจำนน แต่สำหรับคนที่ได้รับการฝึกฝนมาหลายปี ในความเงียบ มันคือขั้นตอนแรกในการรักษาการควบคุมในสถานการณ์ที่ไม่คาดคิดที่สุด เธอไม่โต้แย้งอีกต่อไป เธอไม่ขึ้นเสียง เธอรู้ว่าเมื่อเสียงถูกตอบโต้ด้วยเสียง สิ่งที่เกิดขึ้นมีแต่ความวุ่นวาย แต่เมื่อความสงบถูกรักษาไว้ท่ามกลางพายุ พลังที่แท้จริงจะปรากฏออกมาจากภายใน ดวงตาของเธอไม่กระพริบ ขณะที่จ้องมองใบหน้าของจ่าสมชาย เธอไม่ได้ท้าทาย แต่เธอก็ไม่ยอมแพ้ มีความหนักแน่นในความเงียบของเธอ เธอรู้ดีว่าเกมนี้คือการข่มขู่ การกดดันด้วยคำพูด และเกมทางจิตวิทยาที่ออกแบบมาเพื่อทำลายขวัญกำลังใจ แต่น้ำเพชรไม่ใช่แค่ผู้หญิงที่ขับมอเตอร์ไซค์ เธอเป็นส่วนหนึ่งของคนที่ยืนอยู่ในเงามืด คอยปกป้องประเทศชาติอย่างเงียบๆ แทรกซึมอยู่ท่ามกลางประชาชน เพื่อจับตาดูผู้ที่ทำลายความเชื่อมั่นของสาธารณชน และครั้งนี้เธอได้รับคำสั่งให้เงียบจนกว่าจะถึงจุดที่เหมาะสม ได้ค่ะ จ่า เธอกล่าวสั้นๆ โดยไม่มีอารมณ์ เธอส่งเอกสารของเธออย่างไม่รีบร้อน ไม่สั่นเทา มีเพียงการเคลื่อนไหวที่วัดผลได้ และเป็นระเบียบ ราวกับเธอเคยทำมาแล้วนับพันครั้ง อย่างไรก็ตาม ภายในตัวเธอ เซ็นเซอร์เตือนภัยสว่างวาบ เมื่อเจ้าหน้าที่เริ่มก้าวข้ามขีดจำกัด อันตรายไม่ได้มีแค่สำหรับพลเมืองคนเดียว แต่สำหรับระบบที่ควรจะรักษาความยุติธรรม น้ำเพชรประเมินขั้นตอนต่อไป ประเมินความเสี่ยง และรอช่องโหว่ เพราะในโลกของหน่วยข่าวกรอง ชัยชนะมักจะไม่ได้อยู่ที่ว่าใครโจมตีก่อน แต่อยู่ที่ว่าใครรู้ว่าเมื่อไหร่ควรเงียบ และเมื่อไหร่ควรเคลื่อนไหว จ่าสมชายคว้าเอกสารเหล่านั้นอย่างหยาบคาย ไม่ได้มองอย่างจริงจัง เพียงต้องการแสดงให้เห็นว่าเขามีอำนาจ เขาพลิกดูป้ายวงกลมด้วยท่าทางดูถูก แล้วมองด้วยสายตาเย้ยหยัน คิดว่าเอกสารครบถ้วนก็พอแล้วเหรอ ท่าทีของเธอทำผมโมโหนะน้อง เขากล่าวด้วยน้ำเสียงดูถูก แต่น้ำเพชรยังคงไม่ตอบสนอง ในความคิดของเธอ สิ่งหนึ่งได้รับการยืนยันแล้ว นี่ไม่ใช่แค่การละเมิดกฎจราจรอีกต่อไป นี่คือการข่มเหง และสำหรับคนอย่างน้ำเพชร นั่นคือการละเมิดที่ยิ่งใหญ่กว่าสิ่งใด ๆ ที่จะสามารถระบุไว้ในพระราชบัญญัติจราจรทางบกได้ การปะทะ เมื่อบรรยากาศเริ่มร้อนระอุ อากาศก็ดูเหมือนจะกดดันยิ่งขึ้น ไม่ใช่เพราะความร้อนของดวงอาทิตย์อีกต่อไป แต่เป็นเพราะบรรยากาศรอบตัวพวกเขาที่เริ่มบีบรัดมาที่จุดเดียวระหว่างน้ำเพชรกับจ่าสมชาย พลเมืองบางคนที่ก่อนหน้านี้เพียงแต่ผ่านไปก็หยุดลง พ่อค้าแม่ค้าในตลาดเริ่มชะลอการเคลื่อนไหวของมือ แอบมองจากด้านหลังกองผักและผลไม้ เมื่อเจ้าหน้าที่เริ่มขึ้นเสียง สัญชาตญาณของคนเล็กคนน้อยมักจะทำให้พวกเขาเงียบ ไม่ใช่เพราะความเคารพ แต่เป็นเพราะบาดแผลที่สืบทอดมาจากประสบการณ์หลายปี จ่าสมชายเริ่มสูญเสียการควบคุม สายตาของเขาแสดงความโกรธที่ไม่ได้มาจากข้อหาการละเมิดกฎหมาย แต่มาจากความรู้สึกไม่ได้รับความเคารพ เขาเดินเข้ามาใกล้ด้วยฝีเท้าที่หนักแน่น แล้วชี้หน้าน้ำเพชรด้วยนิ้วชี้ซ้ายของเขา อย่ามาทำเป็นถูกนะ เธอคิดว่าเธอเป็นใคร บนถนนสายนี้ผมเป็นคนคุม เขาตะโกนเสียงดัง และโดยไม่มีการเตือน มือขวาของเขาก็ผลักไหล่น้ำเพชรอย่างหยาบคาย การผลักนั้นไม่ใช่ส่วนหนึ่งของขั้นตอนการปฏิบัติงานอีกต่อไป มันคือการประกาศความเย่อหยิ่งว่าเขาไม่สามารถยอมรับการปฏิเสธจากใครได้ โดยเฉพาะจากหญิงสาว น้ำเพชรเสถลา มอเตอร์ไซค์ของเธอก็เอนไปทางขวา และในที่สุดก็ล้มลงบนพื้นด้วยเสียงโลหะกระทบอย่างมาต่อย เธอไม่ได้ล้มลงไปทั้งหมด เข่าของเธอรับน้ำหนักตัวไว้ได้ แต่ท่าทางนั้นก็เพียงพอที่จะทำให้ฝูงชนที่กำลังมองอยู่ตกใจ บางคนเริ่มยกโทรศัพท์มือถือขึ้นถ่ายวิดีโอโดยไม่กล้าเข้าไปใกล้ สายตาทุกคู่จับจ้องไปที่ร่างของจ่าสมชาย แต่ชายคนนั้นดูเหมือนไม่สนใจ เขารู้สึกว่าตนเองมีภูมิคุ้มกันเหมือนเคย เขามักจะเห็นผู้คนเพียงแค่ถ่ายวิดีโอ ไม่ต่อสู้ไม่ส่งเสียง เป็นเพียงพยานเงียบๆของความไม่ยุติธรรม แต่ครั้งนี้เขาคิดผิด คนที่เขาผลักไม่ใช่พยานเงียบๆ ไม่ใช่เป้าหมายที่ง่าย ขณะที่ฝุ่นยังไม่จางหายไปจากอากาศ และเสียงมอเตอร์ไซค์ที่ล้มยังคงดังก้องในหูของชาวบ้าน น้ำเพชรก็ค่อยๆยืดตัวขึ้น ไม่ใช่ด้วยความโกรธ แต่ด้วยท่าทีที่สงบมาก สงบจนเกินไป เธอหันไปมองชายคนนั้น และในสายตาของเธอ มีบางสิ่งที่จ่าสมชายไม่เคยเห็นมาก่อน คำเตือน ไม่ใช่คำขู่ ไม่ใช่ความกลัว แต่เป็นคำเตือนว่าเขาเพิ่งแตะต้องไฟที่ผิดพลาด ความเงียบที่สั่นสะเทือน ไม่กี่วินาทีหลังจากมอเตอร์ไซค์ของน้ำเพชรล้มลง และร่างกายของเธอถูกผลัก บรรยากาศรอบตลาดก็เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว ก่อนหน้านี้มีเพียงสายตาที่แอบมองและเสียงถอนหายใจแผ่วเบาจากพ่อค้าแม่ค้า แต่ตอนนี้เปลี่ยนเป็นสายตาที่จริงจัง ดวงตาที่เบิกกว้าง และมือที่เริ่มยกโทรศัพท์ขึ้นถ่ายวิดีโอ เสียงขายผักหยุดลง เสียงเรียกส่วนลดจากแม่ค้าเสื้อผ้าเงียบหายไป ทุกสายตาตอนนี้มุ่งไปที่จุดเดียวบนถนน ที่ซึ่งหญิงสาวคนหนึ่งเพิ่งถูกเจ้าหน้าที่ที่ควรจะปกป้องผลักล้มลง และในยุคปัจจุบัน เมื่อความไม่ยุติธรรมปรากฏขึ้นในที่สาธารณะ หลักฐานแรกที่ต้องการไม่ใช่ทนายความ แต่เป็นกล้อง ชาวบ้านเริ่มบันทึกวิดีโอจากด้านหลังรถเข็น จากตู้เติมเงิน จากร้านกาแฟที่ร่มรื่น ไม่มีใครกล้าพูดออกมาดังๆ แต่ทุกคนรู้ว่าถ้าไม่สามารถหยุดยั้งได้ การบันทึกไว้คือรูปแบบหนึ่งของการต่อต้านที่สามารถทำได้ ชายสูงอายุคนหนึ่งกระซิบกับหลานชายของเขา ถ่ายไว้ ถ่ายให้ชัดเจน ไม่ใช่เพื่อแสวงหาชื่อเสียง แต่เพราะเขารู้ว่าวิดีโอสามารถพูดได้ในขณะที่ปากถูกปิด ใบหน้าเริ่มจริงจัง ไม่มีใครยิ้มอีกต่อไป ด้านหลังหน้าจอโทรศัพท์ของพวกเขา ชาวบ้านไม่ได้บันทึกแค่ร่างของน้ำเพชรที่ลุกขึ้นเท่านั้น แต่ยังบันทึกช่วงเวลาแห่งความชั่วร้าย อำนาจที่กำลังแสดงออกมาอย่างไม่ละอาย ในขณะเดียวกัน จ่าสมชายไม่รู้ว่าบรรยากาศเปลี่ยนไปเร็วเพียงใด เขายังคงยืนอกผายผึ่ง รู้สึกว่าตนเองควบคุมสถานการณ์อยู่ เขาเหยียบป้ายวงกลมของน้ำเพชรที่ตกอยู่ แล้วเตะมันไปข้างถนน อย่าเล่นลิ้นนะน้อง ถ้าอยากเรื่องมาก ผมจะออกใบสั่งให้หมดเลย เขาตะโกน แต่ครั้งนี้เสียงตะโกนของเขาไม่ได้ทำให้ผู้คนกลัว ตรงกันข้าม ทุกประโยคที่ออกจากปากของเขาถูกบันทึกไว้อย่างชัดเจน พร้อมกับใบหน้า เสื้อกั๊ก และการกระทำที่ยิ่งชัดเจนว่าใครกำลังใช้อำนาจตามอำเภอใจ น้ำเพชรไม่ตอบ เธอไม่รีบร้อนที่จะหยิบเอกสารของเธอ เธอไม่วิงวอน ไม่คร่ำครวญ เธอเพียงยืนขึ้นช้าๆ ปัดฝุ่นเล็กน้อยออกจากแขนเสื้อ ดวงตาของเธอกวาดมองไปรอบๆครู่หนึ่ง จับภาพกล้องโทรศัพท์มือถือที่ตอนนี้ส่องแสงแห่งความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันอย่างเงียบเยียบ และในขณะนั้น เธอรู้ว่าเวลาใกล้จะมาถึง บรรยากาศร้อนพอแล้ว ความสนใจของสาธารณชนก็จับจ้อง และหากผู้มีอำนาจจอมปลอมคนนี้ต้องการแสดงความไม่ชอบ มาพากลต่อหน้าสาธารณชนต่อไป น้ำเพชรก็พร้อมที่จะสอนบทเรียนให้เขา บทเรียนที่ตลาดเล็กๆแห่งนี้จะจดจำไปอีกนาน การเคลื่อนไหวที่เงียบเชียบ น้ำเพชรเริ่มขยับร่างกายอย่างช้าๆแต่หนักแน่น มือของเธอแตะที่เข่า ผลักตัวเองให้ลุกขึ้นจากพื้นดินที่ร้อนและมีฝุ่น เสียงตะโกน ฝูงชน และเสียงมอเตอร์ไซค์ที่ล้ม ล้วนฟังดูเลื่อนลางในหูของเธอ ราวกับว่าเวลาช้าลง เธอยืนขึ้นไม่ใช่ด้วยความโกรธ แต่ด้วยความสงบที่น่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่า สายตาของเธอไม่วิงวอนขอความยุติธรรมอีกต่อไป เธอกำลังสร้างมันขึ้นมา ความหนักแน่นปรากฏในวิธีที่เธอยืดตัว วิธีที่เธอหายใจ และวิธีที่ดวงตาของเธอสบกับดวงตาของจ่าสมชายโดยไม่หวั่นเกรง เสื้อผ้าของเธอตอนนี้ยับยุยี่เล็กน้อย แต่ภายใต้รูปลักษณ์ที่ไม่สมบูรณ์นั้น กลับมีบารมีที่อธิบายไม่ได้ปรากฏขึ้น เพราะบารมีไม่ได้เกี่ยวกับเครื่องแบบ ไม่ได้เกี่ยวกับตำแหน่ง และไม่ใช่เกี่ยวกับเสียงที่ดังที่สุด บารมีมาจากความจริงที่นำมาด้วยความสงบ และน้ำเพชร ผู้หญิงที่ถูกเข้าใจผิดว่าเป็นพลเมืองธรรมดา ตอนนี้ยืนอยู่กลางถนน ราวกับคนที่ผ่านการทดสอบแล้ว เธอไม่ต้องการยศบนบ่าเพื่อให้ได้รับการเคารพ เธอเพียงแค่ลุกขึ้นยืน และฝูงชนทั้งหมดก็เริ่มกลั้นหายใจ จ่าสมชายดูงงงวย แม้จะพยายามปกปิดด้วยการบ่นใหม่ๆ เธอกล้าขัดขืนเหรอ ผมจับเธอเข้าคุกได้เดี๋ยวนี้เลยนะ แต่ครั้งนี้เสียงของเขาไม่ดังเท่าเดิม สายตาของเขาเริ่มกระสับกระส่าย เขาสัมผัสได้ว่าบรรยากาศเปลี่ยนไป ชาวบ้านไม่ได้มองเขาในฐานะผู้มีอำนาจบนถนนอีกต่อไป พวกเขามองน้ำเพชรด้วยความหวัง ด้วยความเห็นอกเห็นใจ และด้วยการสนับสนุนอย่างเงียบเยียบ โดยไม่จำเป็นต้องมีคำพูดใดๆ จากน้ำเพชร เธอได้พลิกสถานการณ์แล้ว และนั่นคือสิ่งที่ใครก็ตาม ที่พึ่งพากล้ามเนื้อและเครื่องแบบไม่สามารถทำได้ น้ำเพชรก้มลงชั่วครู่ หยิบเอกสารของเธอที่ถูกเหยียบขึ้นมา แล้วจัดเรียงทีละใบ เธอไม่ได้ยื่นให้เขาอีก เธอเก็บทุกอย่างกลับเข้ากระเป๋า จากนั้นด้วยเสียงที่แผ่วเบามาก เกือบจะเหมือนเสียงกระซิบ เธอกล่าวว่าจ่าเลือกคนผิดแล้วค่ะ ประโยคนั้นไม่ได้ถูกพูดเพื่อท้าทาย มันคือข้อเท็จจริง และชายคนนั้นก็รู้ว่านี่ไม่ใช่เพราะน้ำเพชรดื้อรั้น แต่เป็นเพราะเธอไม่ใช่เป้าหมายที่ง่าย และก่อนที่ชายคนนั้นจะมีโอกาสตอบโต้ น้ำเพชรก็ก้าวไปข้างหน้าหนึ่งก้าว แล้วอีกก้าว จนระยะห่างเหลือเพียงหนึ่งช่วงแขนจากเจ้าหน้าที่ในเครื่องแบบ ระยะห่างที่เพียงพอสำหรับการดำเนินการหากจำเป็น ในเสี้ยววินาทีที่รู้สึกช้า อากาศรอบตัวพวกเขาราวกับตึงเครียด เสียงในตลาดเงียบลงทันที ราวกับทุกคน พ่อค้าแม่ค้า ผู้ซื้อ คนขับรถรับจ้าง แม้แต่นกที่ปกติจะส่งเสียงเจียวจ้าวบนสายไฟก็กลั้นหายใจ จ่าสมชายยังคงยืนอยู่ด้วยใบหน้าทะนงตัว แต่ร่างกายของเขาเริ่มแสดงสัญญาณของความกระสับกระส่าย น้ำเพชรยืนอยู่ห่างจากเขาเพียงหนึ่งช่วงแขน สายตาของพวกเขาสบกัน และในสายตาของน้ำเพชรที่สงบแต่เฉียบคม มีข้อความที่ไม่สามารถโต้แย้งได้ พอแล้ว แล้วทุกอย่างก็เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว การเคลื่อนไหวเพียงเล็กน้อย ก้าวถอยหลังหนึ่งก้าว และการหมุนสะโพก ก็เพียงพอให้น้ำเพชรปล่อย ลูกเตะหมุน เข้าไปที่มือของจ่าสมชายที่เพิ่งจะเอื้อมมาดึงคอเสื้อเธอ ลูกเตะนั้นแม่นยำ กระทบจุดระหว่างไหล่และแขน ทำให้มือของชายอ้วนคนนั้นห้อยลงมาครู่หนึ่ง ก่อนจะมีโอกาสตอบโต้ น้ำเพชรก็ตวัดศอก เข้าที่หน้าอก แล้วใช้การกวาดขา ทำให้ร่างใหญ่โตนั้นล้มลงกับพื้น กระแทกเก้าอี้พลาสติกค้างทาง เสียงโครมครามทำให้ฝูงชนตกใจ ตลาดแตกด้วยเสียงถอนหายใจ และเสียงกรีดร้องเล็กๆของชาวบ้าน น้ำเพชรไม่ตะโกนไม่แสดงอารมณ์ที่เกินเหตุ เธอเพียงยืนอยู่ในท่า มวยไทย กังฟู ที่แข็งแกร่ง สมดุล และลื่นไหลเหมือนน้ำ การเคลื่อนไหวของเธอไม่เหมือนศิลปะการต่อสู้ที่เรียนในยิมสมัยใหม่ การเคลื่อนไหวของเธอเป็นการผสมผสานระหว่างวินัยทางทหาร และรากฐานทางวัฒนธรรม มวยไทยโบราณ ผสมผสานกับความเร็วของหน่วยข่าวกรอง การผสมผสานที่ไม่สามารถซื้อได้ มีเพียงการฝึกฝนมาหลายปี ในความเงียบเท่านั้น และในวันนั้น บนถนนตลาดที่สกปรกและร้อนอบอ้าว ผู้คนต่างได้เห็นผู้หญิงคนหนึ่งทำในสิ่งที่พวกเขาไม่เคยคิดฝัน ต่อสู้กับความไม่ยุติธรรมด้วยเกียรติและเทคนิค จ่าสมชายพยายามลุกขึ้น หายใจหอบ แต่น้ำเพชรก้าวไปข้างหน้าแล้วล็อกแขนของเขาไว้ ไม่ได้เพื่อทำร้าย แต่เพื่อแสดงให้เห็นถึงอำนาจเหนือกว่าโดยไม่จำเป็นต้องเหยียบย่ำศักดิ์ศรี เธอไม่ได้มีเป้าหมายที่จะทำให้เขาอับอาย เธอเพียงต้องการให้ชัดเจนว่า กฎหมายไม่ได้เป็นของคนในเครื่องแบบเท่านั้น แต่เป็นของทุกคนที่ยึดมั่นในความยุติธรรม และในวันนั้น ต่อหน้ากล้องโทรศัพท์มือถือที่ยังคงบันทึกอยู่ น้ำเพชรได้บังคับใช้กฎหมาย ไม่ใช่ด้วยตราสัญลักษณ์แต่ด้วยความกล้าหาญ ตราสัญลักษณ์และเสียงปรบมือ ฝูงชนยังคงเงียบงันราวกับเวลาหยุดนิ่ง ชั่วขณะหลังจากที่ร่างของจ่าสมชายกระแทกพื้นเป็นครั้งที่สอง ผู้คนไม่เชื่อในสิ่งที่พวกเขาเพิ่งเห็น หญิงสาวที่ตอนแรกคิดว่าเป็นพลเมืองธรรมดาได้ล้มเจ้าหน้าที่ในเครื่องแบบกลางถนนด้วยเทคนิคที่สามารถเรียนรู้ได้จากการฝึกฝนอย่างหนักและวินัยระดับสูงเท่านั้น สายตาของชาวบ้านไม่ได้เป็นเพียงการเฝ้าดูอีกต่อไป พวกเขาเริ่มพิจารณาใหม่ว่าแท้จริงแล้ว ผู้หญิงที่ยืนอยู่กลางฝุ่น และยางมะตอยร้อนๆด้วยร่างกายที่สงบ และหายใจอย่างเป็นจังหวะนั้นเป็นใคร น้ำเพชรคลายการล็อกแขนของเขาอย่างช้าช้าเธอรู้ว่าการแสดงพอแล้ว ข้อความได้ถูกส่งไปแล้ว เธอถอยหลังไปสองก้าวแล้วแตะที่คอเสื้อดานในของเธอ จากที่นั่น เธอหยิบตราสัญลักษณ์เล็กๆสีเงินดำออกมา ไม่โดดเด่น แต่ชัดเจนพอสำหรับทุกคนที่เข้าใจ ตราสัญลักษณ์นั้นไม่ส่งเสียง ไม่กระพริบ แต่มันมีความหมายที่ดังกว่าคำพูดทั้งหมด เธอชูมันขึ้นมาครู่หนึ่ง พอที่จะให้กล้องของชาวบ้านจับภาพได้ ภายใต้แสงแดดจ้า โลหะเล็กๆนั้นส่องประกายอย่างเงียบๆนำพาความหมายที่ไม่สามารถปฏิเสธได้ น้ำเพชรเป็นเจ้าหน้าที่หน่วยข่าวกรองลับของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ สตช บางคนถึงกับสะดุ้ง มีการมองตากันพร้อมอ้าปากค้าง ชายวัยกลางคนคนหนึ่งกระซิบกับเพื่อนของเขา สมแล้ว ท่าทางของเธอแตกต่างออกไป ในอีกด้านหนึ่ง เสียงของหญิงสูงวัยก็ดังแผ่วเบา เธอไม่ใช่คนธรรมดาจริงๆ ส่วนใหญ่เพียงแค่เงียบ ไม่รู้ว่าจะควรโห่ร้อง หรือรู้สึกละอาย ที่ก่อนหน้านี้ทำได้แค่ดู แต่น้ำเพชรไม่ได้ต้องการเสียงเชียร์ เธอไม่ได้มาเพื่อคำสรรเสริญ เธอมาเพื่อสังเกตการณ์แทรกซึม และเมื่อถึงเวลา ก็ลงมือ จ่าสมชายตอนนี้กำลังนั่งอยู่บนพื้น ร่างกายของเขาสั่นเทา และสายตาของเขาตื่นตระหนก ราวกับเพิ่งตระหนักว่าการกระทำทั้งหมดของเขาตั้งแต่ต้นจนจบถูกบันทึกไว้ และเหยื่อของเขาไม่ใช่ผู้หญิงธรรมดาที่สามารถตะคอกและกดดันได้ น้ำเพชรมองเขาครู่หนึ่งแล้ว โค้งคำนับช้าๆ ไม่ใช่เพื่อดูถูก แต่เป็นสัญลักษณ์สารว่าเกมจบลงแล้ว หน้าที่ของดิฉันไม่ใช่การทำร้ายใครค่ะ จ่า เธอกล่าวด้วยเสียงที่แผ่วเบาแต่ลึกซึ้ง แต่ถ้ามีใครทำร้ายประชาชนด้วยเครื่องแบบนี้ ดิฉันต้องเข้าจัดการ และเมื่อเธอยืนตัวตรงอีกครั้ง ตราสัญลักษณ์นั้นยังคงห้อยอยู่ในมือของเธอ กลายเป็นสัญลักษณ์ที่เงียบสงบของความยุติธรรมที่กำลังทำงานอย่างเงียบเยีย บทสรุปที่ดังกึกก้อง บรรยากาศที่ตึงเครียดแต่เดิมเริ่มเปลี่ยนไป ความเงียบที่จับตัวเป็นน้ำแข็งค่อยๆแตกออกด้วยเสียงปรบมือแรก ลังเล ช้า แต่เป็นจริง ชายหนุ่มคนหนึ่งที่มุมร้านกาแฟกำโทรศัพท์มือถือไว้แน่น ขณะที่ตะโกนว่า ผมถ่ายไว้หมดครับพี่ เราสนับสนุนพี่ ตามมาด้วยเสียงเชียร์จากพ่อค้าแม่ค้าบางคนที่ยืนอยู่ข้างถนน เยี่ยมมากครับพี่ จัดการเจ้าหน้าที่แบบนี้ไปเลย เสียงเชียร์นั้นไม่ใช่แค่การระเบิดของอารมณ์ แต่เป็นการปะทุของความรู้สึกเก่าๆที่ถูกเก็บกดไว้ของคนเล็กคนน้อย เมื่อพวกเขาเห็นใครบางคนกล้าที่จะต่อสู้กับการกดขี่ ความกล้านั้นก็กลายเป็นเปลวไฟที่แพร่กระจายไปยังหลายหัวใจ วิดีโอเริ่มถูกส่งจากกลุ่มหลายไลน์หนึ่งไปยังอีกกลุ่ม จากสตอรี่ อินสตาแกรม อินสตาแกรม หนึ่งไปยังบัญชีชุมชนของชาวบ้าน ในเวลาไม่นาน ใบหน้าของจ่าสมชาย ในเครื่องแบบก็ปรากฏบนหน้าจอนับสิบกำลังตะขอบ ผลัก แล้วล้มลงด้วยการต่อต้านที่ถูกต้อง และได้รับการฝึกฝน แต่ยิ่งไปกว่านั้น ใบหน้าของน้ำเพชรต่างหากที่กลายเป็นจุดสนใจ ใบหน้าที่สงบ เหงื่อออก มีฝุ่นเล็กน้อย แต่เต็มไปด้วยบารมี หญิงสาวคนหนึ่งที่แสดงให้เห็นว่าความยุติธรรมไม่จำเป็นต้องตะโกน บางครั้งเพียงแค่การกระทำที่เป็นจริงก็เพียงพอที่จะสั่นคลอนระบบที่เงียบมานาน น้ำเพชรไม่รออยู่ เพื่อเพลิดเพลินกับเสียงปรบมือ เธอจัดเอกสารของเธอ เปิดมอเตอร์ไซค์ที่ล้มลง และสวมหมวกกันน็อกอย่างไม่รีบร้อน ก่อนจากไป เธอหันไปทางฝูงชนและพยักหน้า ไม่ใช่การแสดงความเคารพ แต่เป็นสัญลักษณ์ของการขอบคุณ จากนั้นเธอก็ขับรถออกไปช้าๆ ออกจากสถานที่นั้น ราวกับสายลมที่แวะมาเพียงครู่เดียว แต่ทิ้งร่องรอยอันยาวนานไว้ ชาวบ้านมองตามเธอไปด้วยความชื่นชม บางคนโบกมือ บางคนปรบมือ และบางคนก็เพียงแต่เงียบงัน ตระหนักว่าวันนั้นพวกเขาได้เห็นสิ่งที่น่าทึ่ง และเบื้องหลังทั้งหมดนี้ น้ำเพชรรู้ว่านี่ไม่ใช่จุดจบ ภารกิจของเธอยังไม่เสร็จสิ้น เธอเป็นเพียงหนึ่งในเงามากมายที่ทำงานในความเงียบ เพื่อให้แน่ใจว่าความยุติธรรมยังคงมีชีวิตอยู่ในประเทศนี้ แต่วันนั้น บนถนนตลาดเล็กๆที่เต็มไปด้วยฝุ่น บางบัวทอง ข้อความได้ถูกส่งไปทั่วประเทศแล้วว่า ไม่ใช่ทุกคนที่อยู่ในเครื่องแบบสมควรได้รับการเคารพ และไม่ใช่ทุกคนที่เงียบงันหมายถึงความอ่อนแอ บางครั้งเมื่อประชาชนสูญเสียเสียง มือที่เงียบสงบอย่างน้ำเพชรจะลงมาพูดผ่านการกระทำและพลิกสถานการณ์ เบื้องหลังความสงบของเธอซ่อนความกล้าหาญไว้ ท่ามกลางตลาดที่ร้อนระอุและสกปรก ผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ตามลำพังแต่ไม่หวั่นเกรง วันนั้นไม่เพียงแต่ความไม่ยุติธรรมเท่านั้นที่ถูกท้าทาย แต่ยังรวมถึงนิสัยเก่าๆ ทั้งหมดที่คิดว่าคนเล็กคนน้อยจะเงียบไปตลอดกาล ขอให้เราทุกคนเป็นส่วนหนึ่งของผู้ที่กล้ายืนหยัดเมื่อความจริงถูกเหยียบย่ำ สวัสดีครับค่ะ ปิดท้ายด้วยคำกล่าวที่เหมาะสม